เออว่าแต่ว่า คุณสามารถเริ่มได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่
จริงๆผมเริ่มได้เลยนะครับเพราะว่าทีมงานผมมีเยอะอยู่แล้ว
อืมดีเลยเพราะว่าผมอยากให้ มันเสร็จภายใน2 เดือนนี้คุณสามารถไหม
ไม่มีปัญหาเลยครับเฮีย
นี่ตกลงยังไงเนี่ยบ้านผมไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยเนี่ย
ตอนนี้ผมปรับดินให้เฮียเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมเตรียมเทเสา แล้วก็จะขึ้นเพดานฝ้าแล้วอ่ะเฮีย
แล้วยังไงแล้วยังไงไอ้ผมเพิ่งให้คุณเบิกไปเมื่อ2-3 วันที่แล้วนะ300,000
ว่าเฮียใจเย็นก่อนผม
ที่มันแปลกๆยังไงนะคุณจะทำให้ผมดีจริงๆป่ะเนี่ย ตกลงแบบบ้านเรียบร้อยไหมช่าง
ได้ครับเฮียลองเช็คแบบดูอีกทีครับว่าโอเคไหมฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นปล่องควัน
อืมอืม
ให้เฮียด้วย เวลาทำครัวมันจะได้ควันขึ้นออกมาตรงนี้
ดีดี
นะครับแล้วก็หลังบ้านเฮียอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
จริงๆหลังบ้านผมว่าคุณขยายพื้นที่ออกมาอีกสักนิดหนึ่งให้หน่อยละกันเนาะเออว่าแต่ว่า คุณสามารถเริ่มได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่
จริงๆผมเริ่มได้เลยนะครับเพราะว่าทีมงานผมมีเยอะอยู่แล้ว
อืมดีเลยเพราะว่าผมอยากให้ มันเสร็จภายใน2 เดือนนี้คุณสามารถไหม คุณมีทีมงานพร้อมนะ
ได้ครับ
โอเคแล้วคุณยังติดเรื่องอะไรอยู่ไหม
ไม่ติดเลยฮะเพราะว่าผมมืออาชีพ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมัดจำงวดแรกผมจะโอนให้คุณวันพรุ่งนี้เลย
ขอบคุณมากครับเฮีย
โอเคไหม
ได้ครับ
200,000ก่อนนะ
ผมขอเป็น250,000ได้ไหมครับเฮีย
เอางี้
เพราะว่า
ผมให้คุณ300,000เลยแต่คุณทำบ้านตรงนี้ให้เรียบร้อยให้เร็วที่สุด ก็เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ผมโอนให้นะ300,000นะ
เป็น300,000ก่อนนะครับเฮีย
โอเคเป็นงวดแรกนะ
ได้ครับงั้นเอาอย่างนี้เฮียเอาแปลนตัวนี้ไปดูก่อน
แปลน
ครับ
แปลนแปลนบ้านผมบอก
ตัวนี้เป็นสนามหญ้าครับเฮีย
สนามหญ้า
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเช็คแป๊บนึงนะ
เออเอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี อ่าอันนี้ห้องครัวดี
อ๋อนี่ตู้ปลาครับ
ดูป่า
ได้ครับงั้น
อ่ะเดี๋ยวรอ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผม รีบติดต่อประสานทีมงาน
อ่า
แล้วก็ดำเนินการให้เลยนะครับเฮีย
เอา เอาไงเอาการออกมาให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ
ได้ครับเฮีย
เดี๋ยวผมมีธุระนัดท่านรัฐมนตรีไว้ผมต้องรีบไปหน่อย
ไม่ผิดหวังครับเฮีย
โอเคนะฝากดูแลให้ดีด้วยนะ
เดี๋ยวผมเสริมโรงจอดรถให้ด้วยตรงนี้
ฝากดูให้ดีด้วยนะ
ได้ครับเฮีย
แบบ
แปลนบ้านขนาดนี้เนี่ย สงสัยต้องพึ่งไอ้มิวแล้วเว้ย ฮัลโหล ไอ้มิวเหรอ เออ พอดีกูได้งานมาว่ะ เป็นงานสร้างบ้าน มึงมาช่วยกูทำงานนี้หน่อยดิ อะไรวะ เฮ้ย มึงจะปฏิเสธแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย มึงจำไม่ได้เหรอ มึงเข้าวงการรับเหมาได้เพราะใคร กูไม่ได้อยากทวงบุญคุณนะเว้ย แต่กูขอความช่วยเหลือมึงแค่นี้ได้ไหม เออมันต้องงี้ดิวะ โอเค <laughs> เงินเข้าแล้วเว้ย300,000เฮียก๊อฟนี่แม่งโคตรตรงเวลาเลยว่ะ หวานเจี๊ยบ โอ้ย หนักไปหน่อยเว้ยเมื่อคืนเว้ย แล้วเงินหมดแล้วกูทำยังไงดีวะเนี่ย เอาวะ โหลไอ้เต้เหรอ เออ กูยืมสักแสนดิ ไม่มีเหรอวะ เออขอบใจเว้ย ไอ้จุงก็ได้วะ ฮัลโหลจุงเหรอ เฮ้ย กูยืมเงินใช้ก่อนสักแสนดิ พอดีหน้างานกูติดปัญหาหน่อยวะ ไม่มีเหรอ เฮ้ย เออ กูเบิกเงินเฮียก๊อฟเพิ่มดีกว่าอย่างนั้นน่ะ เว้ย เฮียก๊อฟสวัสดีครับ
ครับว่าไงบ้างบ้านเป็นไง
บ้านก็กำลังเริ่มครับแต่ว่าตอนนี้หน้างานมันติดปัญหานิดหน่อยครับเฮีย
หืม ติดปัญหาอะไรอ่ะเนี่ยผมก็มาดูอยู่หน้างานนะ
คือผู้รับเหมาผมอะที่ผมจ้างมาตอนนี้เขาประสบอุบัติเหตุครับเฮียแล้วเขาอะขอเบิกเงินผมไปก่อนผมก็เลยใจดีให้ไปแล้วทีเนี้ยผมต้องซื้อแบบพวกเหล็กพวกปูนเพิ่มครับเฮีย ผมก็เลยไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อของพวกเนี้ยผมขอเบิกเฮียหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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  ผมเพิ่งให้คุณเบิกเงินไปเมื่อ2-3 วันที่แล้วนี่เองไม่ใช่เหรอ300,000งวดแรกอ่ะ
เข้าใจครับเฮียเอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าคุยโทรศัพท์คงไม่รู้เรื่องครับเฮีย เฮียมาเจอผมหน้างานได้ไหมครับ
เฮ้ยเนี่ยผมอยู่หน้างานไงเนี่ยคุณอยู่ตรงไหนไม่เห็นคุณเลย
เอาผมก็อยู่หน้างานครับเฮีย
ไหนไหนไหนคุณอยู่ตรงไหนไหนไหน
ไหนเฮียอยู่ไหนอะ
ก็ผมก็ไม่เห็นคุณนะคุณอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยผมได้ยินเสียงเฮียอยู่ใกล้ๆนะ
เออผมก็ได้ยินเสียงคุณนะคุณอยู่ไหนอ่ะ
เอ้า
เอ๊ะ
เฮียอยู่ไหนเนี่ยเฮียอยู่ไหน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียสวัสดีครับ
โอ้ยหาตั้งนานนี่ตกลงยังไงเนี่ยบ้านผมไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยเนี่ย
ตอนนี้ผมปรับดินให้เฮียเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมเตรียมเทเสา แล้วก็จะขึ้นเพดานฝ้าแล้วอ่ะเฮีย
แล้วยังไงแล้วยังไงไอ้ผมเพิ่งให้คุณเบิกไปเมื่อ2-3 วันที่แล้วนะ300,000
ผมก็กุ้มใจอยู่เนี่ยเฮียจริงๆอ่ะงานมันจะต้องเดินเร็วกว่านี้เฮียแต่ผู้รับเหมาผมอะดิมันไม่รับผิดชอบเลยอ่ะ
อืม ที่มันแปลกๆยังไงนะคุณจะทำให้ผมดีจริงๆป่ะเนี่ย
รับประกันเฮียตามแปลนที่ผมวาดให้เฮียดูเลยแต่ว่าตอนนี้เฮีย ผมอาจจะต้องรบกวนเฮียอีกสักก้อนหนึ่งอะ
เฮ้ย คราวนี้ครั้งสุดท้ายนะ แล้วต้องเอาให้จริงๆนะผมจะยอมให้คุณเบิกก่อนเป็นครั้งสุดท้าย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาโอนอีกงวดให้คุณอีก300,000โอเคไหม
ได้ครับเฮีย
แต่คราวนี้ครั้งสุดท้ายนะถ้าไม่เสร็จคราวนี้เนี่ยคุณมีเรื่องกับผมแน่
เดี๋ยวคราวหน้าเฮียจะเห็นชั้นสองสระว่ายน้ำเนี่ย
เออให้มันเป็นอย่างนั้น
น่าจะเสร็จแล้ว
มาเดี๋ยวผมโอนให้เลยตอนนี้300,000นะ แปลกๆอ้าวเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับเฮีย เดี๋ยวผมขอตัวไปดูหน้างานก่อนนะ
จัดการให้เรียบร้อยนะ มันจะได้เรื่องเหรอวะ จ้างมันกับจ้างไก่กูว่าจ้างไก่ดีกว่า ไก่แม่งยังขุดดิน มันแม่งไม่ขุดเลยไอ้ห่า เฮ้ยหงุดหงิดเว้ย
ไอ้โจ
อ้าวเฮ้ยมิวว่าไงวะ
เนี่ยกูจะมาเบิกเงินซื้อของลงหน้างานเนี่ยไปจ่ายคนงานอีกเนี่ย
กูก็บอกแล้วไงบอกให้มึงออกไปก่อน
โหไปแสนเลยนะโจ
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าสเปคมันไม่ต้องตามที่กูบอกหรอกมึงใช้ของเกรดต่ำก็ได้เป็นไรวะ
มันไม่ได้ดิวะบ้านลูกค้ามันต้องดีๆดิวะ ไม่งั้นเขาจะมาจ้างอะไรมึงเพิ่มเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า
กูรู้แล้วแต่เฮียก๊อฟมันยังไม่โอนมาให้กูไง
แล้วให้กูทำไงเนี่ยแล้วตอนนี้ให้กูทำไง
มึงออกไปก่อน เดี๋ยวกูเบิกเงินได้กูมาให้มึงเอง มึงก็ไปหาของเกรดต่ำๆใช้ไปก่อนดิวะ เรื่องแค่นี้มึงคิดไม่เป็นเหรอมึงทำงานรับเหมามากี่ปีแล้ว
จะให้กูไปซื้อเหล็กมือสองซื้ออะไรอย่างงี้มาก็ได้ใช่ไหม
ก็ถ้ามันทำได้มันก็ซื้อมาดิ เงินทั้งนั้นนะเฮ้ย
โอเค
เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรมาเลยนี่มัน2 อาทิตย์แล้วมีแต่ทรายง่อยๆนี่มาลงเนี่ย ผู้รับเหมาไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียก๊อฟ
เอ้า นี่ ผมให้เวลาคุณมา2 อาทิตย์แล้วดูสิเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอ่ะมีแต่เนี่ยทรายไหนชั้น2ชั้น2อะไรของคุณอ่ะ
เฮียผมว่าเฮียใจเย็นก่อนผมซื้อกระทิงแดงมาฝากเฮีย
กระทิงดกกระทิงแดงอะไร
เฮ้ย
เนี่ยแล้วยังไงเนี่ยนี่มัน2 อาทิตย์ไปแล้วนะ
เดี๋ยวเฮียก๊อฟใจเย็นก่อน เดี๋ยวผมโทรหาผู้รับเหมาแป๊บเดียว
อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหล
เออ
ไอ้มิวเหรอ
ว่าไง
มึงทิ้งงานกูได้ไงวะ
อ๋อพอดีกูมารับงานนอกแป๊บนึงว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูว่างกูเข้าไปนะเดี๋ยวสัก 2-3 วันนะ
มึ งทำแบบนี้กับกูได้ไงวะ เฮ้ย
อ่ะ ตกลงมีปัญหาอะไร
คือไม่มีปัญหาอะไรครับแต่เดี๋ยวผมขอโทรอีกสายได้ไหม
คุณเอาเงินผมไป500,000แล้วนะ
เดี๋ยวผมมานะเฮียนะแป๊บเดียว
ไปไหน
ผมโทรศัพท์แป๊บเดียวตรงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีแล้วผมปวดท้องด้วย
โทรศัพท์
แป๊บเดียวเฮีย
เอ้ยโจมึงจะไปไหนมึงอยู่นี่ก่อน
ไอ้มิว
ถือว่ามึงอยู่นี่ก่อน
มึงเทงานกูทำไมวะ
มึงรู้ไหม เฮียก๊อฟเนี่ย เขาเป็นนายจ้างกูมาก่อน
แล้วไงวะ
<laughs> เรื่องที่มึงซื้อของถูกมึงจะโกงแล้วมึงจะหนีเขาอ่ะ เขารู้หมดแล้วไปโรงพักกู
เฮ้ยทำอย่างนี้กูไม่ได้นะเว้ย
ไปหาตำรวจไง
เฮ้ย
กูไปด้วย